โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Oxygen Not Included ภาค DLC Bionic Frosty Spaced Out นะฮะ เรามาอยู่กันในวันที่ 1555 นะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันที่ดาวดวงที่ 3 นะฮะ ตอนนี้ผมได้ทำห้องทองนะฮะ ก็เป็นการต่อทั่วไปนะเหมือนต่อไอ้นี่แหละ เหมือนต่อดาวแรกนะ เหมือนต่อปกตินะในการเก็บแร่เหล็กนี่แหละ แต่เราแค่ขยายขึ้นมาทำให้มันเป็นห้องเก็บแร่ทองแบบ 2 อันนะฮะ ซึ่งทองตรงนี้จะไหลลงมา แต่ถ้ามันไม่ไหลเราก็จะมีตรงนี้ให้เก็บนะฮะ ให้เก็บข้างบนนะฮะ แล้วก็น้ำจากเครื่องปั่นไฟกังหันไอน้ำนะฮะ จะมีแบ่งขึ้นไปทางข้างบนบ้าง เพื่อไปหล่อเย็น กับทองข้างบนนะฮะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นภูเขาไฟเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ในฤดูหลับไหล เอ้า ปะทุแล้วนี่ เพิ่งเข้ามาปะทุสดๆร้อนๆเลยนะ ตอนนี้ในห้องเราไม่มีแก๊สอยู่เลยนะครับ ตรงนี้มีอยู่2เครื่องเท่านั้น ส่วนตรงนี้เราทำเป็นที่คูลดาวน์ เราจะเอาน้ำยางไม้ลบ50 60 องศาเนี่ยวิ่งเข้ามาในนี้ เหมือนเดิมนะฮะ เราก็เอาน้ำจากตัวกังหันไอน้ำขึ้นไปหล่อเย็นข้างบน เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันร้อนเกินไปจนแขนกลพังนะฮะ ซึ่งน้ำจะเย็นได้ เราต้องทำให้เย็นจนเป็นน้ำแข็งเลย ถึงจะคูลดาวน์ พวกเหล็กบริสุทธิ์พวกนี้ได้นะ แล้วทำไมท่อมันชอบแตกวะ เฮ้ย ก็ลบ55แล้วนะ เองจะ53ก็ได้อะ มากกว่านี้กูให้0องศาแล้วอีกส่วนอันนี้ก็แตกมาแล้วนะครับ โธ่เหล็กนะฮะ เหล็กยังไม่ลงไปข้างล่างนะ อยู่แค่ข้างบนมันเป็นเหมือนเป็น ลาวาเหนียวๆอ่ะ แล้วมันไม่ไหลมาตรงนี้ ข้างล่างก็ยังไม่ถึงนะฮะ อันนี้อยู่ในฤดูหลับไหลอยู่นะ ยังนอนอยู่นะฮะ ยังไม่ตื่น จะเห็นว่าตรงนี้มีประตูอยู่ เปิดปิดได้นะครับตรงนี้ ถามว่าทำไว้ทำไม ทำไว้ดูดอากาศนะฮะ ตรงนี้มันเคยมีเครื่องดูดอากาศ เพราะว่าข้างล่างมันกับตรงนี้มันยาวมากกว่าอากาศตรงนี้จะถูกดูดลงมาข้างล่าง มันใช้เวลานาน ก็เลยต้องมีเครื่องอากาศดูดตรงนี้เพิ่ม ก็เลยต้องมีประตูปิดนะฮะ พอดูดอากาศเสร็จแล้วก็ปิดประตู แล้วก็รื้อเครื่อง รื้อกำแพงออก รื้อเครื่องออก แล้วก็มาสร้างกำแพงปิดตรงนี้อีกทีนะฮะ โดยไม่รื้อตัวประตูทิ้งเท่านั้นเองนะ ส่วนในดาวดวงแรกนะฮะ ตรงอวกาศที่รับของที่รับทองจากดาวดวงที่3นะ เราจะทำการคูลดาวน์โดยการดึงน้ำตรงนี้ขึ้นไปคูลดาวน์ข้างบนนะ เวลาเก็บของนะฮะ ถ้าเวลาร้อน ซึ่งในอากาศมันดูไม่ออกนะว่าร้อนไม่ร้อน ซึ่งตรงนี้มันไม่เชื่อมกันอยู่แล้ว เราจะให้น้ำมันไหลเป็นระยะระยะแล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้ผมต่อท่อ แล้วก็ต่อไว้รัวๆนะ ตรงนี้ถ้าจะต่อมาก็ต้องต่อข้ามตรงนี้มา ไม่ก็ข้ามตรงนี้มา เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้แล้วกัน เราจะเปลี่ยนเป็นตัวต่อวันนะฮะ ต่อวันเราจะปล่อยออกมา อ่ะ ลองสร้างเผื่อไว้2ตัวเลย ตัวไหนดีก็ตัวนั้นนะฮะ ส่วนข้างล่างนี้ผมจะไม่ทน เราจะไม่ทนกับออกซิเจน 6 กิโล หูแตกกันทุกวี่ทุกวัน คาร์บอนข้างล่างก็ 8 กิโล บ้าไปเลย เราจะเอาออกซิไลด์นะฮะ ที่เก็บได้ มาไว้ห้องนี้นะฮะ ห้องนี้จะมีไอ้น้ำยางไม้เนี่ย กองไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ข้างล่างเป็น oxylite อยู่ 27 ตัน 27 24 ตัน 24 ตัน 2 กอง ประมาณ 50 ตันนะ โดยประมาณ ซึ่งดาวเรามี 50 ตันพอดี แสดงว่า oxylite เราอยู่นี่หมดแล้ว โอเค เราค่อยสูบออกมาข้างนอก ปล่อยออกมาเป็นท่อปกตินะ มันจะปล่อยออกมาแบบปกติ แบบดาวดวงที่2ทำนะ แค่ท่อตันก็พอนะ ส่วนห้องที่ผลิต oxylite นะฮะ ผมได้ใช้แขนกลในการเก็บกวาด oxylite เข้าห้องอากาศแล้วนะ ไอ้กวางนี่กลับลงมาด้วย เรามาสร้างห้องใหม่ตรงนี้แล้วนะ เพราะตรงนี้เรากันความร้อนหมดแล้วนะฮะ เราจะเปิดตัวนี้ซึ่งมัน ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาให้ตรงนี้เป็นห้องเย็นไว้ละ ส่วนตรงที่อื่นเราจะทำให้มันร้อน เราจะทำให้มันอุ่นขึ้น กลับมาที่ดาวที่3 ดาวผลิตทองคำบริสุทธิ์ของเรานะฮะ ดินเน่าเราเยอะ เราก็เลยมาซึ่งอีตัวนี้มันจะเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยนะ ผมลองไปทำข้างบนเว้ย อุณหภูมิมันขึ้น100กว่าองศา 290 ไหลแล้ว โดนด้วย ชีพหายแล้ว <laughs> ต้องเข้าไปซ่อม อะไรไม่รู้ ทำให้เกิดเป็นหินอัคนีขึ้นมาด้วย ท่อเหรอ ท่อต่อ <laughs> แล้วออกซิเจนฉันก็หมด โอเค แล้วก็เปิดออก ตรงนี้สั่งเก็บกวาด ปลอดอากาศแล้วใช่ไหม โอเค รื้อของออกนะฮะ ไม่เก็บของนะฮะ จริงๆ เราจะแค่ โยนหินเข้าไป ให้มันโดนกับน้ำนะ แล้วกลายเป็นเหล็กนะฮะ เหมือนแบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็จะไม่เอาออกมาด้วย เราจะมาไว้แค่ตรงนี้ ห้อง 1,400 อ่ะ โอเคแล้วนะฮะ ตรงที่มันไม่ล้อมก็ไม่ไปยืน เอาไปยืนตรงที่มันล้อมอยู่เนี่ย เนี่ย เย็นๆมึงไม่ยืน มึงไปยืนที่ร้อนๆอี มันมีที่ยืนตั้งหลายที่ มึงไปยืนตรงของแล้วล้อมเหลวอี ไม่น่ามีอะไรพังแล้วนะ ปิด เซฟไว้ละ เอ อันติ สั่งขุดนิดขุดหน่อยแม่ ต้องเพ่นขึ้นไปนอน ท่อแบบหินออกซิเดียนนะฮะ ไม่ละลาย เหล็กกล้าทนได้ประมาณหนึ่ง ไม่โดนน้ำแล้วด้วย ใช่ไหมวะ ตอนนี้รอแค่ไอ้น้ำแล้วเครื่องนี้ทำงาน มันก็จะทำให้ หล่อเย็นเรื่อยๆนะ เหมือนอีตรงนี้แหละ ตรงนี้กลับไปสร้างเหล็กกล้าเหมือนเดิม เท่าไหร่ละ 700 กว่าองศา อันนาดมั่ว โอเค กลับไปที่ดาวดวงแรกที่ผลิตออกซิไลท์เรานะ วิ่งไปวิ่งมา นี้ตั้งเป็นออกซิไลท์นะฮะ หรือจะตั้งเป็นเมล็ดด้วยก็ได้ เมล็ดพืช อันนี้ ผมปิดทำงานไว้นะ แต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยมัน ตรงนี้มันตุยหมดละ ตุยหรือเย่หมดละนะ ก็เลยก๊อปวางไว้ มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่มันสามารถก๊อปวางอันอื่นต่อได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันต้องการต่ำๆอยู่ที่ -14 องศานะ ไม่งั้นมันจะค่อยๆพังไป ข้างล่างหมดแล้วนะ ก๊าซเกิด เพราะเหมือนมีอยู่เล็กๆอยู่นิดนึงนะ มาแล้วมาแล้ว ขุดแล้วรีบวิ่งไปมึง อย่าหยุด อย่าหยุด ไปเลย ไม่ไหว ไม่ต้องหยุดมันลมร้อน มึง แตก แตก แตกกันแล้วนาว ห้ามเข้า 7 กิโล แตก เดี๋ยวเราค่อยรอเย็นเอา อันนี้ก็แตกไปนะฮะ เหล็กกล้า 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 เหล็กกล้าก็แตก 120 องศา 400 ว่ะ ก๊าซเปรี้ยว ดูดไป เก็บไว้ ยุ่งกับมันทีหลัง ที่สองอันนี้มันช่วยกันดูด ตรงนี้มันผ่านยากได้แหละ มันมีช่องเดียว ดาวดวงสองไม่มีอะไรนะฮะ เราจะย้ายน้ำตรงนั้นมานะฮะ ตรงที่ทำไฟตรงนี้ คือมันไม่มีอะไรทำเนาะ เป็นหินออกซิเดียนนะฮะ เข้าจากตรงนั้นมา เราจะไม่ผ่านตรงนี้นะฮะ เราจะอ้อม แล้วเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆ อย่างทองแดงอะไรนี้ ให้น้ำยูเรเนียม 200 กว่าองศามันออกมานะฮะ เราเข้ามาตรงนี้ เพื่อเราจะทำห้องไฟฟ้าตรงนี้ใหม่ ส่วนดาวตกเรานะ ก็ก่อตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ที่นี่ก็มีแค่เนี้ย หมดละ ในการมีชีวิตอยู่ เลี้ยงดูบ่อน้ำมันของพวกไซบอร์กเท่านั้นเองนะฮะ เราทำเล็กๆน้อยๆ 2 ก้อนพอ น้ำ 800 กิโลนะฮะ โอเค ที่นี่ก็จะหมดนะฮะ น้ำจะหายไป ไปเข้าวันโน้ตแทน เดี๋ยวเราก็จะมาทำตรงนี้แทนนะฮะ ย้ายไป ตรงนี้ ไม่มีปัญหานะฮะ น้ำไม่โดน เดี๋ยวไปดูใน 42 ลงไปก็เป็นน้ำร้อนนะ พอเสร็จขึ้นมาก็เป็นไอนะฮะ ก็เฉลี่ยอุณหภูมิกัน ส่วนทองตรงนี้ผมไม่เก็บนะ ผมทองมาปุ๊บผมดึงออกมาเลย ดึงออกมาผ่านสายพานนะฮะ ลงมานี่ มาเย็นตรงนี้เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวทองเราต้องผ่านขึ้นไปเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะมาตรงนี้ จะเห็นว่า ผมสร้างพลาสติกไว้นะ2ชั้นเลย กันรังสีนะครับ ซึ่งอันนี้สัญญาณจะบอกว่าถ้าความจุของ E Red Bolt ที่จะยิงออกมาจากตัวนี้ไม่เต็มมันจะเขียว มันจะแดงนะฮะ เพราะเราต้องสลับเป็นแดงอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ ตัวประตูพวกนี้ปิด แล้วตัวนี้ไอตัวนี้ก็จะแผ่รังสีออกมาด้วยนะ ตรงนี้ความเข้มสูงมาก 2,500 นะ เก็บได้ 250 ต่อวัน มันแค่ ทำให้ที่นี่ผ่าน เราก็เปลี่ยนทิศทางมัน ตอนนี้ก๊าซก็ออกรัวๆนะ ทั้งไฮโดรเจนและ ก๊าซเน่า พิบจะออกด้วยไหมลูก พิบออกก็ได้นะ <laughs> ผมไม่เลี้ยงนะ พิบพัฟไม่ใช่พิบ คนละตัว เข้าแล้วก็เอียงนู่นนะฮะ เกิดเป็นไอ้น้ำบุ๊ ไม่ หรือว่าผม คงทิ้งอีข้างบนนี้ไว้แล้วเปล่า น่าจะต้องทิ้งอีข้างบนทิ้งแล้วนะ ถ้าตัวข้างบนแตกก็แตกนะไม่มีอะไรละใช้ตัวข้างล่างเอาก็ได้ ก็ให้ข้างบนมันปล่อยน้ำลงมาเรื่อยๆ อะไรวะมาแค่ส่งของหรือไงฮัลโหล ก็แค่ตรงนี้จบก็พอแล้วเนี่ย ไม่มายุ่งกับตรงนี้อีกแล้ว เฮ้ ออกสักใครสักคน เดี๋ยวคนเราครบไหมเนี่ย3คน หายไปคนว่ะ ใช่ไหม ปกติต้องมี4 ตรงนี้ต้องเป็น4นะ แล้วก็ดาวตรงนี้ดวงอีก1 มีคนตุยว่ะ ใครวะ ไม่เห็นเลยเนาะเนี่ย อันติ กิสโม ไรเดอร์ ซอนย่า อ้าว ซอนย่าหาย อ้าว อีตัวใหม่ก็หาย อ้าว มึงไปตุยตรงไหน <laughs> มึงไปตุยตรงไหน ไม่เห็นรู้เลย นี่ไง โอ้โห นอนเป็นผักอยู่เนี่ย ขาดอากาศตาย แล้วก็มีอีกตัวนะ ตัวใหม่ ไปนอนดับอยู่ตรงไหนวะ 2 ตัว <laughs> สร้างตรงนี้ด้วยละกัน เห็นเด่นเป็นสง่า โอ้ย ชีวิต นี่ไง โอ้โห น้อง ขาดอากาศเหมือนกัน ทำไมอ่ะ สรุปมันกินแก๊สไม่ได้ใช่ไหม มันกินอากาศเน่าไม่ได้ คือถ้ามันกินไม่ได้ กูจะได้ไม่ให้มัน จะได้สร้างเครื่องฟอกอากาศ ต้องหาพยาบาลใหม่นะฮะ ขนน้องมา โอ้ น้องเศร้าเป็นกัง แล้วเราก็สร้างเครื่องฟอกอากาศไปตรงห้องนอนนะฮะ เผื่อมีคนใหม่มา แล้วเราก็ มันน่าจะใช้เลโกทิกได้ ซึ่งเลโกทิกเนี่ย ของเลโกทิกจริงด้วย มาจากดาวตกนะ ฉะนั้นมันจะมาเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งถ้าไม่มีเดี๋ยวเราเอาทรายจากประตูก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องหาพยาบาลก่อนนะ ครัวรถการเกษตรรถเอามาแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของ แพทย์ประจำ จรวดนะฮะ ชื่อเอ็ดวาร์ดิโอนะฮะ ดังนั้นแล้วตัวนี้เราก็มีแล้วนะฮะ เหลือต่อไฟ เรามาทำไฟข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะ เพราะตรงนี้เราห้ามเข้า เราห้ามไปแล้ว เราจะอ้อมขึ้นมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะได้ส่งของกลับบ้านแล้วแหละ อันนี้อิปะทุช่างมัน ปิดตายไปละ ไอ้นี่ไม่น่าหลอมนะ โอเค อันนี้ เป็นไอแล้ว เรียบร้อย อันนี้ปะทุแล้วสิ ใช่ไหม มาดูดาวแรกนะ เรามาเปิด ประตูนะ แต่คราวนี้เครื่องพวกนี้มันไม่เก็บเกี่ยวให้ใช่ไหม เราต้องมาเก็บเกี่ยวเอง แต่มันจะเก็บของให้ โอเค ก็เปิดทีก็ คาร์บอนไหลทีหนึ่งนะ ไม่เป็นไร ช่างมัน คาร์บอนก็จะไปกองกันอยู่ข้างล่างนะฮะ แต่ออกซิไลซ์น่าจะ ไปกองกันตรงนี้รัวๆ ตรงนี้ก็จะมีแต่ออกซิไลซ์กับอีเมล็ดพวกนี้นะ ขี้เกียจคัดแยกเมล็ดนะ มันจริงๆมันคัดแยกเมล็ดได้นะฮะ ดาวดวงนี้ก็ยังคง ทำไมทุกคนมัน พยาบาลได้หมดเลย เฮ้ย ไปโดนอะไรกันมา ดาวนี้มีอะไรเจ็บด้วยหรอวะ น่าจะหมดแล้วนะ ดาวดวงที่3นะฮะ มาแล้ว คราวนี้เราต้องหาตัว หมอของดาวดวงนี้นะ การครัวการเกษตรลดลงออกมา กิสโมเหมือนเดิม คิมนะฮะ แล้วก็ มา เปลี่ยนชื่อดาวก็ตายแปะมาแล้วตัวหนึ่ง โมเดล่านะ เปลี่ยนเป็นโมเดลไลฟ์นะฮะ เผื่อจะรอดชีวิต ให้อยู่อากาศดีๆด้วย หวังว่าน้องจะไม่ตุย ทำไมหน้าเขียวกันอย่างนั้นล่ะ เขียวกันทุกตัวเลย โมเดล่า โอเค แล้วเดี๋ยวหาเพื่อนมาให้ตัวหนึ่ง ไอ้นี่ใช่ไหม ทุกคนไปทำเพราะไอ้นี่ หน้าเขียวแป๊กกันทุกคนเลยพี่ ไม่ต้องกลัวความร้อน เพราะทองไม่ร้อนนะ ทองเย็น เย็นมาก นี่นะฮะ เข้ามาน้ำแข็ง หายร้อนภายในพริบตา แล้วเราก็จะส่งน้ำแข็งแบบเย็นๆอย่างนี้แหละไป ไปแล้ว ส่งไปแล้วนะฮะ ก็สวยหนึ่ง สองก็สวย พอตรงนี้หายเต็มปุ๊บ มันสัญญาณก็จะแดงนะ ส่งให้ข้างล่างเขียวนะ ทำการเปิด มันก็จะเป็นกระสวยอย่างนี้ออกมานะ แล้วก็แป๊บหนึ่งก็จะไปถึง ดาวดวงแรก ซึ่งมันก็จะตกลงมาตรงนี้ แค่ตรงนี้เท่านั้น ที่ จะตกลงมานะฮะ คราวนี้เราแค่ปิดตรงนี้ไว้อยู่ เรายังไม่สั่งทำเลย เพราะว่ามันจะร้อน จะร้อนมาก เราเปิดตรงนี้ยัง ตรงนี้มีน้ำอยู่200กิโลนะฮะ เราจะลองอันนี้ก่อนแล้วกัน แต่ผมว่าอันนี้จะน่าจะดีกว่า เราจะแดง เต็ม600วิก็คือ10นาที เขียวสัก5วิ เขียวเขียวแดงแดงช่างมันต่อทิ้งนะฮะ ต่อข้ามอย่างนี้เลยก็ได้อะ เราตัดตรงนี้ทิ้ง เผื่อไว้ เผื่อไม่ดีแต่จะสั่งเปิดยังไม่ได้ต่อสายพานเลย เวลาจะมาเก็บเหล็กเก็บทองก็มาตรงนี้นะฮะ มันกลายเป็นก้อนประหลอดไปแล้วด้วย เย็นจัดประหยัดจริง ตรงนี้วิ่งขึ้น ตรงนี้วิ่งลงนะฮะ มันจะวิ่งขึ้นไป รอเย็นที่2อันนี้ก่อน แล้วก็วิ่งลงนะฮะ 2อันนี้ก็คือตัวนี้กับตัวแขนกลนะ ขึ้นมาสิ โอเค ช่วยเก็บ ช่วยเก็บ เริ่มร้อนแล้วนะ 1.5 ค่อยๆขึ้นนะ เริ่มนับใหม่ได้ไหม อยากรู้ อยากเห็น -7 -9 แสดงว่าติดใช่ไหม -7 นะ ปกติเมื่อกี้มัน1จุดกว่าๆนะฮะ ต้องทำเหล็กด้วยนะ งั้นแล้ว กิสโมไม่มีแล้วใช่ไหม งานไม่ค่อยเยอะแล้วนะ ที่นี่เชน กิสโมตัวเดียว คอ ทุกคนห้ามขึ้น ไปสำรวจดาวโซนข้างล่างก่อนนะฮะ ตรงนี้เหลืออยู่3คน ต้องเป็น4ดิ <laughs> เชียร์อันติ อีอันติ ปิด แล้วไป ก็ยังไม่ได้สร้างอีก <laughs> ตรงนี้สักที ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยฮะ ไปตรงนั้นนะ เราจะมาถึงตรงนี้เลย เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 มาถึงตรงนี้ เราสำรวจแถวนี้นะ แล้วเราก็กลับ แล้วก็เติมไอ้น้ำเพื่อไปดาวตรงนี้ต่อนะ เราต้องไปทำของที่ดาวตรงนู้น แล้วก็ส่งกลับมาเหมือนเดิมนะ เหมือนอี ดาวทองนี่แหละ การแพทย์ลดวิทย์ลดได้ มาเลย เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นโมเดลแล้วกันมา มึงขนของแต่ได้ขุดมาเนี่ยนะอ้อมีอยู่นี่ไงปศุสัตว์ กับขนของ หมวกนี้มันจะดีไหมวะ หมวกนี้มีอาถรรพ์ ได้แหละ ผลงานชิ้นโบแดงจัดมาหนึ่งแผนที่ดาวไปอยู่ตรงนู้นแล้วเรียบร้อย อันนี้คือ ถ่านหินคาร์บอนนะ ทรายแร่เหล็กทองแดงหลอมนะครับ แล้วก็แก้ว part หน้าเราอาจจะได้ วิ่งไปสร้างตรงดาวนู้นนะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ก็กลับมานะฮะ 4 ช่อง งั้นสำหรับ part นี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แตกหลายชั้นหลายช้อนมาก ซ้อนเป็นชั้นๆ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าฮะ part หน้าน่าจะได้ไป ดาวไบโอเนียมและโอเค ขอบคุณมากที่มาติดตามรับชมนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ